สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรานะครับในโค้งสุดท้ายเนาะ ก็ถือว่ามานะครับพี่ๆถือว่ามาเนาะ นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามด้วยเมื่อวานนี้นะครับ ผมให้วิ่งสองกับรูดเจ็ดนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนะครับเฉพาะกิจนะครับห้าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดนะครับในรอบนี้ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับผมเนาะตัวเจาะของเราเข้าไปที่เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับก็ยินดีด้วยรอบแรกนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับสามหนึ่งห้าสองสี่นะครับในรอบนี้ใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองสี่ตรงๆเน้นๆนะครับผม ส่วนหนึ่งห้าไม่มีนะครับ หนึ่งอืมนะครับติ๊กผิดเนาะ ส่วนในรอบปกตินะครับแปดเจ็ดเก้าเก้าหกนะครับผมในรอบนี้เนาะท่านใดที่เอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดเก้านะครับตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆแล้วก็ท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับก็เข้าไปที่เก้าหกหกเก้าด้วยนะครับเนาะ ก็ถือว่าเด้งๆกันไปสองรอบนะครับ ส่วนแนวทางในรอบ วี ไอ พี นะครับผมผลที่ออกเนาะหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสี่ในรอบนี้นะครับในรอบนี้ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ เข้าไปที่เจ็ดสี่นะครับพี่ๆตรงๆเนาะเน้นๆเลยนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับหนึ่งห้าเราไม่มีนะครับ อืมแนวทางเมื่อวานนี้ก็ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าแตกสี่รอบเลยนะครับแตกสี่รอบเลยนะครับเนาะก็ยินดีนะครับกับพี่ๆสมาชิกเพราะว่า มาในตัวเน้นด้วยนะครับตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะครับทั้งสี่รอบเลยนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชม น้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผม วันนี้เลขตารางนะครับผมให้ไปที่เลขแปดนะครับเลขหนึ่งเลขศูนย์ นะครับ เลขสาม เลขห้า เลขหกนะครับพี่ๆ ปิดท้ายด้วยอืมหกตัวแล้วนะครับจะปิดท้ายด้วยนะหกตัวแล้วนะครับ หกตัวแล้วนะครับผม ส่วนใน สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลข ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับสายลูดเนี่ย ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับเนาะวันนี้ชอบหนึ่งกับแปดนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับผมหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหกนะครับผม สามตัวนะครับแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสามนะครับ นี่เลย เด่นหนึ่งนะครับกับเด่นแปด แปดศูนย์ แปดสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหกนะครับพี่ๆ เลขตารางนะครับเนาะแปดกับหนึ่งท่านใดที่ชอบจับวินนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะวันนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ